คุณอยู่ที่โชว์รูมโตโยต้านะคะ อยู่กับเซลเมสายเปย์ค่ะ ชื่อนี้การันตีความเล่นใหญ่เบอร์ใหญ่อยู่แล้วนะคะ คุณอยู่กับ Hilux Revo Rocco นะคะ รถยนต์รุ่นท็อปของ Revo ค่ะ เป็น line up ที่แต่งมาแล้วนะคะ แล้วเซลเมสักอย่างค่ะ จะมา Rocco เหมือนกันก็ต้องไม่ได้ใช่ไหมคะ วันนี้คุณจะเห็น Rocco ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ วันนี้นะคะ อยากสูงต้องเขย่งค่ะ และถ้ารถอยากสูงต้องทำไง ก็ต้องยกค่ะ วันนี้เราจัดทรงนะคะ ยกหน้ายกหลังค่ะ ให้ Rocco สไตล์ออฟโรดแล้วก็หล่อหรูดูดีมากเลย มีคนบอกว่าซื้อ Rocco จะแต่งทำไมเขาแต่งมาแล้วจากโรงงาน แล้วคุณแต่งหน้าทำไมคะ แต่งตัวกันทำไม เพราะว่าเราอยากให้เป็นตัวเราค่ะ แล้วเราอยากให้รถยนต์ที่เราขับทุกๆวันเนี่ยมันไปได้ทุกสภาพถนนที่เราต้องการค่ะลูกค้า เดิมๆของรถคันนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อปออปชั่นมาเต็ม Toyota Safety Sense มาเต็ม แต่ว่าก็ยังไม่พร้อมลุย วันนี้ค่ะ เดิมๆ 18 อัพ 20 อัพสูงขึ้น เพื่อคุณจะได้ไปตามใจที่คุณต้องการเลย แล้วสไตล์จอด Rocco ธรรมดาก็ไม่เหมือนใครค่ะ Hilux Revo Rocco นะคะเขาผลิตนะคะ ทั้งรุ่น cab ค่ะ แล้วก็ 4 ประตูค่ะ เครื่องยนต์นะคะ 2 ระบบค่ะ 2.4 นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ แล้วก็ 2.8 ขับเคลื่อน 2 ล้อทั้งหมดใน Rocco เป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดนะคะ ราคา Rocco ของเรานะคะ 2.4 ออโต้ค่ะ ราคาที่ 1,136,000 บาทนะคะ ผลิตทั้งหมด 4 สีค่ะลูกค้า สีดำนะคะ Attitude Black Mica ค่ะ สีเขียวนะคะ Oxide Bronze ค่ะ สีขาวค่ะ Platinum White Pearl นะคะ แล้วก็สีแดง Emotional Red นะคะ มีสีพิเศษสีขาวกับสีแดงเนี่ย จะต้อง add on เพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะ ก็หล่อทุกสีสวยทุกสีค่ะ และใน Smart Cab ก็มี4สีเหมือนกันค่ะ ใครอยากจัดรุ่นไหนไปได้เลยเรียกยังไงว่าคันนี้เป็น Rocco มาดูกันทีละรายการเลยค่ะ วันนี้ค่ะหน้าตาเขาก็จะเป็นกระจังหน้าตัวใหม่นะคะ โลโก้นี่เลยค่ะ ลูกค้าเป็นโลโก้แก้วนะคะ ที่ฝังเรดาร์ไว้ในโลโก้ กล้อง Panoramic View 360 มีมาให้แล้วค่ะทำงานร่วมกับ Toyota Safety Sense นะคะ เตือนการออกนอกเลนด้วยค่ะลูกค้า แล้วก็มีเรดาร์มี Adaptive Radar ด้วย ก็สามารถชะลอความเร็วได้หากมีรถมาตัดหน้าคุณ หน้าตาของตัว Rocco สีดำเนี่ยเขาก็หล่อๆของเขาอยู่แล้วนะ เซ็นเซอร์กะระยะกันแข้งด้านหน้า แต่ว่าคันนี้สูงกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าเรา upsize อัปเกรดนะคะ ล้อ Rocco เดิมๆนะคะ ก็เป็นล้อ 18 ค่ะ พร้อมยางขอบขาว all terrain นะคะ เป็น Dunlop รุ่นพิเศษด้วย แต่ลูกค้าก็บอกว่ายังไม่พอนะคะ ยังไม่สะใจค่ะ ขอไปให้สุดนะคะ เมย์ก็เลยจัดทั้งหมดนี่คือแถมทั้งหมดนะ เราอยู่กับล้อ Flow Forming ค่ะ Naya Alpha One ค่ะ ล้อสวยมากๆ เบามากๆนะคะ ล้อ 20 ประกบกับยางนี้เนี่ย เมย์ยกมือเดียวได้นะ อันนี้ไม่ได้อวดนะเล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันเบามากเลยลูกค้า สวยมากค่ะ เขาจะเป็นล้อแม็ก 20 กว้าง 9 นิ้วนะคะ ออฟเซ็ต16 หน้าหลังเท่ากันค่ะ สีดำเงานะคะ ลูกค้าก้านเขาจะเป็นก้านวายแบบนี้ แล้วตรงกลางเท่มากเลย เขาจะตีแบรนด์ Naya ตัวนี้นะคะ Premium Wheel ค่ะ เพราะว่าล้อวงละ 10,000 บาทแพงมาก ตัว PCD ของเขาค่ะ เขาก็ทำลายออกมาให้ดูเท่ดูหรูหรานะคะความสวยงามการผลิต milling ล้อ ออฟเซ็ตล้อสวยมาก ๆ เลยค่ะลูกค้า ด้านในนะคะ ลูกค้าเลือกประกบน็อตแดงนะคะ ฝาครอบคาลิเปอร์สีแดงค่ะ แล้วยาง โอ้โห ล้อกับยางชุดนี้เนี่ยพรีเมียมแบบสุดๆ โหดแบบสุด ๆ นะคะ เป็นยางโตโยไท Open Country ค่ะ เมย์น่าจะเป็นคนเดียวนะคะ ในประเทศไทยนะคะ ที่แต่งโตโยไทจากโชว์รูมและล้อ forming จากโชว์รูมโดยไม่เพิ่มเงินโดยไม่คิดเงินเลยนะคะ เพราะว่าบอกแล้วค่ะ การันตีนะคะ เล่นใหญ่เบอร์หนานะคะ จัดแบบนี้เลยแล้วไม่เอาโตโยไทรุ่นไหนมาปี 2024 ล่าสุดนะคะ หรือคุณอยากได้สเปคยางอื่นๆนะคะ ก็จัดมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเซลเมย์จัดให้อยากได้อะไรก็ขอให้บอกเลย ตามใจแบบสุดๆเลย ล้อของตัว r e v o r o c c o เนี่ยเขาใส่ 20 ได้อยู่แล้วนะคะ โดยไม่ติดลูกหมากใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่วันนี้ค่ะเรายกขึ้นไปค่ะ ยกใช้สเปคอะไรคะ แล้ววันนี้นะคะเราต้องยกแบบโปรค่ะ เพราะว่าชุดยกหน้าหลังทั้งหมดเป็นของ Profender นะคะ เรามาดูว่าเมย์จัดสเปคอะไรให้กับลูกค้าค่ะ เรานะคะอัปเกรดเป็นโช้คน้ำมันนะคะ เป็นโช้คจัมโบ้ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นแกน 35มิลลิเมตรนะคะ 35 ค่ะลูกค้า โอ้โห ไม่ได้บอกว่าใช้งานได้เลยนะคะ ตัวยืดระยะยุบแบบนี้แล้วก็ตรงรุ่นด้วยนะคะ ไม่ต้องแปลงใดทั้งสิ้นค่ะ เอากระบอกโช้คเดิมออก ใส่กระบอกโช้คใหม่เข้าไปนะคะ แล้วก็สปริงเดิมนะคะ ปีกนกก็ยังเป็นปีกนกตัวเดิมนะคะ วันนี้ขับขี่ได้ดีเลี้ยวแบบไม่ติด เวลาที่เมย์ทำอัปเกรดรถนะคะ ถึงแม้ว่าอุปกรณ์ของแถมเมย์จะไปสุดก็ตาม แต่เมย์จะไม่ได้รื้อทั้งหมดนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมลูกค้า วันหนึ่งลูกค้าเบื่อค่ะ วันหนึ่งนะคะสไตล์การขับรถของลูกค้าอาจจะเปลี่ยนไปค่ะ อีก 2 ปีอาจจะไม่อยากขับยกสูงแล้ว โช้คเดิมเมย์ก็คือนะคะ แค่ถอดโช้คแต่งใส่โช้คเดิม ความสูงก็จะเท่าเดิมค่ะ standard จากโรงงานบอกแล้วว่าเวลาที่เมย์ทำอะไรนะ เมย์เผื่อเหลือเผื่อขาดให้หมดเรียบร้อยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาคุณอยากจะแต่งรถจะยกสูงหรือจะกดลงนะคะ อย่าลืมนะคะ ทวงของเดิมจากโรงงานกับเซลล์ด้วยนะคะ จะได้มีความปลอดภัยนะคะ และทั้งหมดนี้เมย์แจ้งประกันภัยชั้นหนึ่งคุ้มครองแบบเพิ่มทุนให้เรียบร้อย ไม่ว่าล้อคุณจะไปขูดขีดอะไรใด ๆ ก็ตามยางเส้นละหมื่นแบบนี้จะไปขูดขีดโดนอะไร แตกตำบวมบาดแบบนี้เขาก็เคลมด้วยนะคะลูกค้านี่คือสเปคและทรงของล้อหน้า คุณจะเห็นว่าโอ้โห ระยะยืดระยะยุบมันช่างใหญ่อลังการมันช่างสูงมากๆเลย วันนี้นะคะขับคันนี้ไปขึ้นภูทับเบิกได้เลยนะคะ รอบคันของ Rocco นะคะหัวจะเป็นหูดำค่ะ กระจกมี blind spot นะคะ มีกล้องรอบคันเรียบร้อยแล้วค่ะ กันสาดติดตั้งให้มือจับนะคะ เขาจะเป็นมือจับนะคะ สีดำมาทั้งคันเลยแบบนี้ การเข้ารถแบบ Smart Entry ด้วยนะคะ ตัวนี้เมย์ก็แถมเพิ่มให้อีกเป็นพับกระจกไฟฟ้านะคะ เวลากดเดี๋ยวหูจะล็อกค่ะ แล้วเวลาเปิดนะคะ หูก็จะกางออกแบบนี้ให้คุณเห็นความปลอดภัยทั้งรอบคันแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้า แล้วรถสีดำ คุณดูนะ เมย์ติดตั้งค่ะลูกค้ากันกระแทกมุมกันชนนะคะ เก็บทุกอย่างค่ะ ดูความสูงของรถยนต์นะคะ โย่งไปเลยทีเดียว ด้านบนหลังคาค่ะ ตกแต่งให้จบนะคะ เราใส่นะคะราวหลังคาตกแต่งของโตโยต้าสีแดงนะคันนี้หล่อเข้มดูออฟโรดนะคะ แล้ว fitment ที่เราจัดเนี่ย ลูกค้าต้องการให้ทรงหน้าหลังนะคะ องศาที่ใกล้เคียงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการจัดสเปคล้อหลังกันนะคะมาค่ะ นี่ค่ะล้อหลังประกบกับยางโตโยไทสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าด้านในเนี่ยเราจัดกุซุ้มล้อให้กับรถยนต์ด้วยนะคะ สเปคของ REVO ROCCO เนี่ยด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกค่ะ เวลาที่เรายกด้านหลังเราใช้โปรเหมือนกันค่ะ เป็นก้อนนะคะยกของ Profender ค่ะ ตัวนี้จะปรับองศามาด้วยนะเขาก็จะมีนะคะ U-bolt นะคะให้อีก 4 ตัว บอกเลยว่าสเปคดีสเปคเทพมากๆ เพราะว่าเขานะคะแก้องศาของเพลามาให้แล้ว ลูกค้าถ้ายกนะคะ คุณต้องยกชุดคู่แบบนี้ค่ะลูกค้า แต่ว่าอยู่ในงบประมาณที่ฟังและสวยมากๆเลย แล้วคันนี้ทั้งหมดนะที่พูดตั้งแต่ต้นคลิปก็แถมฟรีทั้งหมดค่ะ คุณอยากได้สเต็ปนี้ทรงนี้นะคะ อยากได้ของดีอยากได้ของโปรนะคะ ก็ต้องที่นี่เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเห็นความสวยงามแล้วเป็นไงแล้วดูล้อหลังของเขา เวลาที่ล้อหลังใหญ่ ๆ แบบนี้มันดูเต็มซุ้ม แต่มีระยะ ระยะให้เทพนะคะ ระยะให้โย่งแบบนี้ค่ะ ลูกค้าโอ้โห Rocco เขามาพร้อมกับ Stylish Bar นะคะคันนี้นะคะมันเต็มทั้งคันจริงๆ ทั้งทรงก็ดีมากๆเลย แล้วก็เอารถรุ่นท็อปมาแต่งแบบนี้นะคะ ด้านหลังลูกค้าไฟเลข3มาแล้ว เวลาที่เราแต่ง Rocco นะคะ ตัวนี้ไม่พลาดเลยก็คือปิดท้าย Rocco ค่ะ นี่เลยเปิดปิดในรุ่นนี้จะเบาสบายแล้วนะ มือจับนะคะ จะเป็นเฉพาะรุ่นเขาล็อกฝาท้ายได้ด้วย แล้วเราไปดูพื้นที่กระบะด้านหลังเขานิดนึง ด้านหลังนะคะใน Rocco เนี่ยเขาจะมีไฟนะคะ deck bar 3จุดแบบนี้นะคะ เปิดปิดคิดมาแล้วค่ะ ด้วยราคาด้วยออปชันนะคะ เทพมาก ๆ ค่ะ กันชนท้ายนะคะ เป็นแบบ RCTA ด้วยเตือนนะคะ เวลาที่คุณถอยหลังนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะครบทั้งหมด 4 จุดค่ะ มาดูฝั่งนี้บ้างเมกุซุ้มล้อให้เป็นของแท้ของโตโยต้าคันนี้โอ้โหแถมแบบจัดเต็มแบบสุด ๆ เลย ทั้งสวยนะคะ แล้วก็ทั้งดีด้วย วันนี้นะคะ ลูกค้ากับเมย์เลือกแต่งกันได้แบบโอ้โหดูหรูหรา Rocco คุณไม่เหมือนใครแน่นอนดูดีมากๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเมย์ให้ดูกุญแจนะคะ Rocco เฉพาะรุ่นของเขาแบบนี้เท่มากๆค่ะ ด้านหลังเขามีสัญลักษณ์ Rocco แบบนี้เลยนะคะ เวลาล็อกรถค่ะ ดูหูนะ สังเกตหูนะ หูก็จะเก็บให้เลยแล้วเวลาเข้าเมย์กดแบบ Smart Entry แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาไปดูภายในแบบนิดหน่อยนะคะ ว่าเขามีอะไรให้บ้างค่ะ ด้านในของ Rocco นะคะเขาดีไซน์เป็นสีดำนะคะ ตั้งแต่ข้างประตูเลยนี่เลยลูกค้า ไฟ ambient light นะคะ ครบทั้ง 4 จุดค่ะ การตกแต่งต่างๆนะคะ push start ค่ะพวงมาลัยมี cruise control เรียบร้อยแอร์ auto เครื่องเสียงนะคะ ตัวใหม่เลย 12.5 นิ้ว wireless charger นะคะ กระจกตัดแสงแล้วนะคะ ถ้าเปิดมาด้านหลังนี่คุณก็จะเจอ accessory ที่เมย์แต่งให้และเมย์ก็คือลูกค้านะคะ แอร์หลังค่ะลูกค้าเบาะนะคะ เป็นแบบเจาะรูแล้วก็หลังคาดำมือจับทุกตำแหน่งทั้ง 8 จุดเลยนะคะ ถ้าอยากได้นะคะ Hilux Revo Rocco นะคะ แต่งแบบนี้ฟรีทั้งหมดนะคะย้ำอีกเพราะว่าลูกค้านะคะ ก็กังวลว่าให้เยอะขนาดนี้ ผมจะเจ็บหรือเปล่าบอกไม่เจ็บแน่นอน เพราะว่าคันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ ไปดูที่อื่นมาแล้วด้วยนะคะ แล้วอยู่ต่างจังหวัดด้วย ไม่เคยเจอหน้ากันเลย แต่ไว้วางใจนะคะ ให้เซลล์เมสายเปย์ แต่งแบบอัปเกรดทรงด้วยนะคะ มาจากโชว์รูมเลยแบบนี้ค่ะทำไมลูกค้าไม่ไปแต่งตามร้านประดับยนต์ทั่วไปคะเพราะว่าคนเราความถนัดไม่เหมือนกันนะ บางคนที่ไม่ซื้อกับเมย์เนี่ยบางทีเนี่ยเมย์เรียกเขาอาจารย์ได้เลยเพราะเขารู้หมดเลยว่าสเปคเท่าไหร่หน้าหลังจากโรงงานมาอย่างไรและต้องปรับแต่งอย่างไรเหมือนเคยมีรถมาหลายคันแล้ว แต่บางท่านเขาก็ไม่รู้แบบนั้นนะคะ เมย์ขอดูแลค่ะ ท่านที่อยากให้เมย์ทำให้นะคะจากโชว์รูมก็ทักมาได้เลย ถ้าคุณอยากได้ Hilux Revo Rocco ที่จัดทรงสเต็ปเทพแบบนี้นะคะ ยกทั้งทีนะคะ ต้องยกแบบโปรนะคะ แล้วก็ซื้อกับโปรด้วยค่ะ วันนี้นะคะ Hilux Revo Rocco สเต็ปเทพสเต็ปหล่อนะคะใครอยากได้แบบนี้ก็โทรหาเมย์นะคะเบอร์โทร 082 198 9939 ค่ะ มีอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ดูแลเรื่องสัญญาและการจองค่ะเซลล์แหม่มใจดีค่ะ คุณอยากซื้อโตโยต้าใช่ไหมคะ คุณไม่มีอาชีพ คุณอยู่ต่างประเทศ คุณกังวลเรื่องสัญญาจะผ่านยากนะคะติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ 0867576999 นะคะเซลล์แหม่มใจดีค่ะ แล้วกดติดตามช่อง YouTube รถโตโยต้าเหมือนเสื้อเมย์นะคะ ตอนนี้เมย์รอ 100,000 sub เพื่อจะแจกของรางวัลอยู่นะคะ เราไลฟ์สดรีวิวรถยนต์ใหม่ค่ะ แต่งที่คุณไม่เคยเห็นนะคะ เป็นช่องที่แต่งรถจากโชว์รูมนี่สวยที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ Line แอดนะคะ ไม่ซื้อตัวนี้ไม่เป็นไรค่ะ Line แอดรถโตโยต้านะคะ แอดไว้ค่ะ คุณจะเจอโปรโมชั่นลับรถสวยๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ให้คุณดูนะคะ เรียกน้ำย่อยของคุณค่ะ คุณจะได้เข้ามาซื้อสักทีนะคะ Line แอดรถโตโยต้าค่ะ แล้ว TikTok นะคะเมย์โตโยต้านะคะ ความบันเทิงนะคะ การรีวิวรถยนต์อยู่ในนั้นค่ะ ติดตามไปด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะลูกค้าเพจ Facebook เซลเมสายเปย์โตโยต้านะคะกดติดตามนะคะ กดถูกใจเมย์ไว้ค่ะ วันหนึ่งคุณอาจจะไปปรากฏตัวอยู่ในเพจ Facebook เมย์ก็ได้ แล้วเมย์ก็จะบอกว่าวันๆเมย์ทำอะไรบ้างนะคะ ไปเที่ยวจังหวัดอะไรสไลด์ไปส่งที่ไหนนะคะ เจอกันในนั้นค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่คุณดูยันจบนะคะ Hilux Revo Rocco สเต็ปเทพยกแบบโปรแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ